สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนพบกับครูทีนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้นะคะจะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งยังอยู่หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะนักเรียนก็คือเรื่องของจำนวนนับไม่เกินหนึ่งแสนและ การเรียนจำนวนนับไม่เกินหนึ่งแสนและศูนย์นะคะ ก็จะมีเรื่องที่นักเรียนต้องเรียนก็คือหกเรื่องก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะ นักเรียนลองอ่านดูเลย แล้วก็ ต่อไป ตัวชี้วัด ตัวชี้วัดนี้คืออะไรก็คือ ตัวชี้วัดที่นักเรียนเรียนไปแล้วมันอยู่ในตัวชี้วัดไหนนะคะ มีทั้งหมดสามข้อ นักเรียนก็ลองอ่านดู การอ่านและเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือ แสดงจำนวนนับไม่เกินหนึ่งแสนและศูนย์นะคะนักเรียน ก่อนที่จะรู้จักกับจำนวนหนึ่งแสนเนี่ยจะต้องมาทบทวนจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งหมื่น ก่อน ซึ่งนักเรียนเรียนแล้วมาในชั้นป สอง นะคะ แต่บางคนอาจจะลืมแล้ว เดี๋ยวทบทวนกันสักนิดนึงเนาะ นักเรียนเห็นตารางอันนี้ไหมคะ ตารางแผ่นใหญ่ๆนี้เลย มันจะประกอบไปด้วยสี่เหลี่ยมรูปเล็กๆเยอะแยะเลย ทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนลองนับดูค่ะ ในแนวตั้ง ในแนวตั้งก็คือตรงนี้เลย ที่คุณทีชี้ลูกศรอยู่ มันมีทั้งหมด อ่ะ เดี๋ยวมานับพร้อมกันนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ยกี่กี่ช่องกันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ เห็นไหมคะ มาเรียงต่อกันจะกลายเป็นหนึ่งแท่ง ซึ่งมีลูกสี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ยอยู่สิบ สิบรูป สิบช่อง อ่า ทีนี้เขาก็เอาแท่งเนี้ยมาเรียงต่อกัน ตืดตืดตืดยาวเลย ทั้งหมดกี่แท่งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ มาเรียงต่อกันกลายเป็นอะไรรู้ไหมคะ กลายเป็นหนึ่งร้อย อ่า ก็จะมีสี่เหลี่ยมช่องเล็กๆเนี่ยเรียงเรียงเรียงต่อกัน กลายเป็นหนึ่งร้อย แล้วหนึ่งร้อยเนี่ยเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้อย่างไร นี่เลยค่ะ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้หนึ่งร้อยแบบนี้เลย นักเรียนสังเกตตัวสีแดงนะคะ แล้วก็ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้หนึ่งร้อยซึ่งสีแดงแบบนี้เลย ในหน่วยนี้นะคะนักเรียนจะต้องให้นักเรียนดู ว่า จำนวนนับเนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งแสนเนี่ย นับอย่างไร เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกอย่างไร เขียนเป็นตัวเลขไทยอย่างไร และเขียนเป็นตัวหนังสืออย่างไรนั่นเอง แต่ก่อนที่นักเรียนจะเขียนจำนวนพวกนี้ได้ต้องดูรูปเป็นดูหลักเป็นดูค่าประจำหลักเป็นนะคะ ทีนี้มาดูนี่ค่ะ เมื่อนำรูปแสดงจำนวนหนึ่งร้อยมาสิบรูป เมื่อกี้เรามีแค่ จำนวนหนึ่งร้อยแค่แผ่นสี่เหลี่ยมเดียวใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยเขาให้แผ่นสี่เหลี่ยมที่เป็นแผ่นละหนึ่งร้อยเนี่ยมาทั้งหมดสิบรูปเลย หนึ่งรูปสองรูปนี่ค่ะไล่ไปจนถึงสิบรูปเลยนะคะนักเรียน หรือนำมาวางซ้อนกันได้ดังนี้ ถ้าวางซ้อนกัน มันก็จะเป็นรูปก้อนสี่เหลี่ยมใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะนักเรียน เป็นแท่งใหญ่ๆอย่างนี้เลย ถ้าจะแยกให้ดูง่ายๆนี่ค่ะ ดูด้านบนมันก็จะเป็น ประกอบด้วยแผ่นละร้อยเนี่ยเห็นไหมคะ แผ่นละหนึ่งร้อยเนี่ย ขยายออกไปได้แบบนี้ ถ้าเอามาเรียงซ้อนกันชิดๆกันก็จะได้แบบนี้นะคะ ซึ่งสิบร้อยเนี่ย สิบร้อยก็คือสิบรูปที่เรียงต่อกันเนี่ยแสดงจำนวนอะไรคะ สิบร้อยเท่ากับ หนึ่งพัน นั่นเอง แล้ว หนึ่งพัน เนี่ยจะเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้อย่างไร สังเกตไหมคะ นี่เลย เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ หนึ่งพัน นักเรียนดูนะคะ มันมีทั้งหมด จำนวนสี่หลักนะคะ มีศูนย์สามตัว มีเครื่องหมายจุลภาคหรือลูกน้ำ นะคะ หรือคอมมาเรียกได้หลายอย่าง ก็จะมีเลขหนึ่งข้างหน้า แล้วเขียนเป็นตัวเลขไทยได้อย่างไร แบบนี้เลยค่ะ ตัวสีแดง หนึ่งพัน แบบนี้นะคะ เขียนเป็นตัวหนังสือได้ หนึ่งพัน ตัวหนังสือก็จะเขียนในลักษณะนี้ ทีนี้มาดูค่าประจำหลักค่ะนักเรียน อันนี้แสดงรูปนะคะว่า หนึ่งพัน น่ะ ไอ้ลูกเล็กๆจะต้องอยู่ตรงไหน มาดูที่หลักสุดท้ายก่อนเลยนะคะ ก็คือหลักหน่วย เราเริ่มนับตั้งแต่หลักหน่วย หลักสิบ หลักหน่วยจะมีแค่หนึ่งหลัก หลักสิบจะมีสองหลัก หลักร้อยจะมีสามหลัก หลักพันจะมีสี่หลัก เห็นไหมคะนี่สี่หลัก หน่วยสิบร้อยพันมีสี่หลัก ส่วนหลักหมื่นจะมีห้าหลัก นักเรียนจะได้เรียนหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านไปเรื่อยๆเลยค่ะ ทีนี้นะคะ ให้สังเกตลูกสีแดงมันอยู่ในหลักพัน มีแค่ลูกเดียวเห็นไหมก็คือ หนึ่งพัน แต่ถ้ามีสองลูกก็คือ สองพัน มีสามลูกก็คือ สามพัน หนึ่งพัน เห็นไหมคะ เป็นจำนวนสี่หลัก สไลด์นี้นะคะ นักเรียนจะเป็นเห็นไหมคะ เป็นเป็นสี่เหลี่ยมก้อนใหญ่ๆเลย ที่เขาเอามาเรียงซ้อนกันเนี่ย แผ่นเนี่ยก็คือรูปเนี้ยหนึ่งร้อยแผ่นข้างหน้า แล้วทีนี้เขาเอาหนึ่งร้อยเนี่ยนะคะ มาเรียงซ้อนกันปุ๊บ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 เป็นเท่าไหร่เนาะ นับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอาแผ่นใหญ่เนี่ยแผ่นละหนึ่งร้อยช่องเนี่ยมาเรียงต่อกันเป็นสิบแผ่น มันก็จะกลายเป็น หนึ่งพัน ทันที ก้อนใหญ่ๆก้อนนี้คือ หนึ่งพัน กับอะไร รูปนี้เป็นรูป แสดงจำนวนอะไรคะหนึ่งร้อย หนึ่งแผ่นใหญ่ๆนี้นะคะคือหนึ่งร้อยถ้ามีสองแผ่นมาก็คือสองร้อยถ้ามีสามแผ่นมาก็คือสามร้อยแต่นี้มีมาแค่หนึ่งแผ่นใหญ่ๆก็คือหนึ่งร้อยกับอะไรหนึ่งสิบ หนึ่งสิบก็คือนี่ค่ะ มีลูกสี่เหลี่ยมเล็กๆเรียงขึ้นไปครบสิบลูกเราเรียกว่าหนึ่งสิบ แต่ถ้ามีอีกแท่งหนึ่งเหมือนกันก็คือสองสิบ หรือยี่สิบนั่นเองนะคะถ้ามีสามแท่งก็คือสามสิบจะเขียนแทนจำนวนตรงนี้ค่ะ กับหนึ่งหน่วยหนึ่งหน่วยก็คือหนึ่งก้อนเล็กๆนี่นะคะ ทีนี้เรามาเขียนรวมกันซิได้อย่างไรเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะคะ สังเกตไหมคะว่าหลักพันจะมีสี่หลัก จะต้องนับมาหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยแล้วใส่ ลูกน้ำเอาไว้ข้างหน้าหลักร้อย เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ค่ะและเขียนเป็นตัวหนังสือก็ได้แบบนี้เช่นกัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย จำนวนก็จะเพิ่มขึ้นเยอะๆค่ะนักเรียนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมีก้อนใหญ่ๆเลยตารางใหญ่ๆนะคะมีทั้งหมดสาม สามก้อนใหญ่ๆเลยนะคะนักเรียน แต่เขาแสดงจำนวนอะไร สามพัน ก็เพราะว่าแผ่นตารางเล็กๆแผ่นตารางข้างหน้าเนี่ยคือหนึ่งร้อยเนี่ยก้อนเนี้ยเขาก็เอาแผ่นเล็กๆหนึ่งร้อยเนี่ยมาเรียงทับกันสิบแผ่น ก็คือ หนึ่งพัน ทีนี้มันมีตั้งสามก้อนสามกองใหญ่ๆเลยมันก็คือ สามพัน กับห้าร้อย ห้าร้อยมาจากไหนก็แผ่นเนี่ยนะคะเห็นไหมคะแผ่นตารางเนี่ยหนึ่งแผ่นแผ่นละหนึ่งร้อยนะคะ สองร้อย สามร้อย สี่ร้อยและห้าร้อยเห็นไหมคะก็จะได้ห้าร้อยกับสองสิบ สองสิบคืออะไรนี่แท่งหนึ่งมีสิบ อีกแท่งหนึ่งก็มีสิบ หนึ่งสิบ สองสิบเห็นไหมคะถ้ามีสามแท่งก็สามสิบแต่นี่มีสองคือสองสิบกับสี่หน่วยสี่หน่วยก็คือแยก สี่เหลี่ยมเล็กๆมา สี่หน่วยสี่ลูกหรือสี่ตารางเล็กๆนะคะ แล้วเราเอามาเขียนรวมกันได้จำนวนอะไรเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ สามพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จำได้ไหมคะถ้าหลักพันจะมีสี่หลัก ก่อนที่จะใส่คอมมาหรือจุลภาคนะคะหรือเราเรียกว่าลูกน้ำก็ได้อะง่ายๆเรียกลูกน้ำเนาะนักเรียนจะต้องนับมาจากข้างหลังคือหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อย จำไว้คอมมานี่คะใส่อยู่ข้างหน้าหลักร้อยก่อนเลย เขียนเป็นตัวเลขไทยได้เหมือนกันค่ะ สามพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เขียนเป็นตัวหนังสือเหมือนกันค่ะ สามพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นักเรียนจะต้องเขียนได้ทั้ง ตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยและตัวหนัง จะต้องเขียนได้ทั้งหมดสามแบบเลย ทีนี้มาดูอันนี้ค่ะมาดูเวลาเขาใส่รูปเข้าไปในแต่ละหลักของมันมันเป็นยังไงถ้าใครยังดูไม่ออกเมื่อกี้ที่เป็นแผ่นตารางตารางละร้อย ยังดูไม่ออกนะคะนักเรียนมาดูอันนี้เลย อันนี้เป็นหลักแต่ละหลักมารู้ก่อนว่า นับตั้งเวลานับนะคะนักเรียนนับจากข้างหลังมาก็คือหลักหน่วยก่อนเลยหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่น ทีนี้มันก็จะมีค่ะ ลูกสีม่วงๆเนี่ยอยู่ในหลักหน่วยเนี่ยเท่าไหร่คะ มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีหก อยู่ในหลักสิบมีสีฟ้าๆอยู่ หนึ่งสองสามมีสามส่วนหลักร้อยมีอยู่หนึ่งลูกส่วนหลักพันมีอยู่เท่าไหร่คะสีแดงเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้าทีนี้เวลาเราเขียนออกมาเราจะเขียนอย่างไรอ่า เขาบอกว่าห้าพัน ห้าพันมาจากไหนครับคุณครูนี่เลยค่ะนักเรียนก็มาดูหลักพัน หลักพันมันก็จะมีลูกสีแดงๆเนี่ยอยู่ห้าลูกหนึ่งลูกสองลูกสามลูกสี่ลูกห้าลูกห้าลูกเนี่ยมันบังเอิญว่าอยู่ในหลักพันมันก็จะต้องนับเป็นพันหมายความว่าลูกที่หนึ่งก็คือ หนึ่งพัน มีสองลูกก็ สองพัน สามลูกก็ สามพัน สี่ลูกก็ สี่พัน ห้าลูกก็ ห้าพัน เห็นไหมคะ ห้าพัน ถ้ามันมีหก เจ็ด แปด เก้าลูกก็คือ เก้าพัน แปดพัน อะไรก็ว่าไปนะคะนักเรียนจะต้องนับตรงนี้ให้เป็นกับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยก็นี่ค่ะอยู่ในหลักร้อยมีแค่ลูกเดียวมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยกับสามสิบ มาดูในหลักสิบค่ะลูกสีฟ้าๆเนี่ยมีอยู่สามลูกก็คือ สามสิบ อยู่ในหลักไหนอ่านค่าของหลักนั้นนะคะทีนี้อยู่ในหลักหน่วยโอ้โหเยอะจังมีลูกสีม่วงกี่ลูกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเห็นไหมคะกับหกหน่วย พอมารวมกันปุ๊บก็จะได้เป็นเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบหก เห็นไหมคะสังเกตดูห้ามลืมเครื่องหมายจุลภาคนะคะหรือลูกน้ำนั่นเอง ต่อไปเขียนเป็นตัวเลขไทยเช่นกันค่ะ ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบหก เขียนแบบนี้นะคะแล้วก็ เขียนเป็นตัวหนังสือ ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ได้แบบนี้ นักเรียนดูภาพนี้นะคะภาพสี่เหลี่ยมเล็กๆมาเป็นก้อนใหญ่ๆแบบนี้เลยเขาเขียนแทนจำนวนอะไรรู้ไหมคะเขาเขียนแทนจำนวน หนึ่งพัน หนึ่งพัน เป็นจำนวนสี่หลัก หนึ่งพัน ได้อย่างไรเห็นไหมคะตารางข้างหน้าที่นักเรียนเห็นเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยช่องเล็กๆเรียงกันเนี่ย ทั้งหมดเลย หนึ่งร้อยช่อง นะคะ แล้วเขาเอาแผ่นละหนึ่งร้อยเนี่ยมาซ้อนกันทั้งหมดสิบแผ่น ก็คือสิบร้อย สิบร้อยมันจะกลายเป็น หนึ่งพัน ทันทีซึ่ง หนึ่งพัน เนี่ยก็จะมีจำนวนหลักสี่หลักนะคะหลักหน่วยหลักร้อย หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยและหลักพันสังเกตไหมคะจะมี เครื่องหมาย ลูกน้ำอยู่และหลักร้อยจะไม่มีนะมันจะเริ่มมาที่หลักพันเพราะว่าจำนวนหลักพันมีจำนวนสี่หลักนะคะนักเรียน ต่อไปเรามาดู เมื่อนำรูปแสดงจำนวน หนึ่งพัน มาสิบรูป โอ้โห เนี่ย รูปละพันเลยนะคะ นักเรียนมาทั้งหมด สิบ รูปก็คือ สิบพัน หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน และ สิบพัน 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 จะกลายเป็นอะไรคะ ดูสีส้มเลยค่ะ วงกลมสีส้ม สิบพัน จะเท่ากับ หนึ่งหมื่น ทันทีเลย เมื่อตะกี้ สิบร้อยเท่ากับ หนึ่งพัน สิบพัน เท่ากับ หนึ่งหมื่น แต่ หนึ่งหมื่น ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งหลักนะคะ เป็นห้าหลัก เขียนเป็นจำนวน เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ ดูสีม่วงเลยค่ะ หนึ่งหมื่น เห็นไหมคะ จะมีห้าหลัก เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้นะคะ เขียนเป็นตัวหนังสือได้ เห็นไหมคะ นออึ หอนออึ งอหนึ่ง ไม้เอกหนึ่ง หอมออือนอหมื่น ไม้เอกหมื่น อ่านว่า หนึ่งหมื่น นะคะ มีห้าหลักแล้ว จำนวน หนึ่งหมื่น ถ้าสี่หลักก็จะเป็น หนึ่งพัน ทีนี้มาดูหลักว่า หนึ่งหมื่น จะไปอยู่ตรงไหน เห็นไหมคะ อันนี้เป็นหลักของแต่ละ แต่ละหลัก สุดท้ายเลยหลักหน่วยค่ะ เราเริ่มนับตั้งแต่หลักหน่วย แล้วก็มาหลักสิบ มาหลักร้อย มาหลักพัน และหลักหมื่น สังเกตนะคะ หลักหมื่นมันจะมาอยู่ข้างหน้าหลักพัน ถ้าเราเรียนหลักแสน หลักแสนก็จะอยู่ข้างหน้าหลักหมื่น ไปเรื่อยๆเลย ทีนี้เรามารู้แค่หลักหมื่นก่อน อันนี้ทบทวนนะคะ จริงๆแล้วทบทวนนะ หนึ่งหมื่น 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 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มีศูนย์ทั้งหมด สี่ตัว และมีเลขหนึ่งอยู่ข้างหน้า รวมเป็น ห้าตัว หรือ หนึ่งหมื่น เป็นจำนวนห้าหลัก อ่า ให้นักเรียนพูดว่าห้าหลักดีกว่า หนึ่งพัน มีสี่หลัก หนึ่งหมื่น มี ห้าหลักนะคะ นักเรียนสำหรับบทเรียนนี้นะคะ ก็จะสอนไว้แต่เพียงเท่านี้ แต่ว่าขอสรุปให้อีกนิดหนึ่งนะคะ วันนี้ที่เราเรียนกันก็คือเรื่องของหลักพันและหลักหมื่นนะ ก่อนที่จะไปหลักแสน ทบทวนหลักพันและหลักหมื่นก่อน หลักพันมีจำนวนทั้งหมดกี่หลักคะ จำนวน หนึ่งพัน มีกี่หลักคะนักเรียน มีทั้งหมด สี่หลักนะคะ ส่วนหลักหมื่น จำนวน หนึ่งหมื่น มีกี่หลักคะ มีกี่หลักคะนักเรียน หนึ่งหมื่น มีทั้งหมด ห้าหลักนะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจใน ในวิดีโอนี้ ในรอบแรกขอให้นักเรียนดูหลายๆรอบเนาะ นักเรียนจะได้เข้าใจและทำแบบฝึกหัดได้ ถ้าคุณครูพูดเร็วเกินไปนะคะ ขออภัยด้วย และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียน แล้วก็ดูแลสุขภาพ ดูแลรักษาสุขภาพของตนเองนะ หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วไปไหนมาไหนก็สวมใส่หน้ากากอนามัยด้วย สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูขอขอบคุณเนื้อหานะคะ จากสำนักงาน จากสำนักพิมพ์ พว หนังสือดีๆที่มีเนื้อหาที่ดีให้นักเรียนได้ศึกษาหาความรู้เช่นนี้นะคะ แล้วก็ภาพสวยๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ